สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News สายกาวนะครับผมเนาะช่องนี้ก็เพิ่งเปิดได้หนึ่งวันนะครับผมจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับข่าวสาร cryptocurrency นะหรือว่าจะเป็นการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะที่มาจากบล็อกเชนต่างๆนะครับผมเนาะให้ได้เพื่อนๆได้ลอง ศึกษานะครับผมแล้วก็อัปเดตเพื่อให้เพื่อนๆทันเหตุการณ์นะครับผมเนาะในแต่ละวันนะครับผมเนาะก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเนาะนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะก็ฝาก คนละหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมอัปเดตข่าวสารนะที่ผมได้ลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์กันนะครับผมเนาะก็เลยแล้วก็เราไปดู Market Cap นิดนึงนะครับผมเนาะตอนนี้นะครับผม ทาง Bitcoin นะครับผม ก็ร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะรอบที่แล้วก็เมื่อประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เลื่อนลงมาประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเนาะอันนี้ก็ขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับผมเนาะสาเหตุที่ร่วงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะนะครับคลิปที่แล้วผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะแล้วก็อันนี้คือจะเป็นคลิปที่ เป็นข่าวที่ข่าวครั้งแรกน่าจะเป็นข่าวลวงเนาะซึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นข่าวลวงนะอาจจะเป็นแบบว่าการเข้าใจผิดของ สำนักข่าวนะครับบูมเบิร์กนะครับผมเขาบอกว่าบูมเบิร์ก เผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับการแบนบิตคอยน์ของจีนนะครับผมทำให้ราคาร่วงแรงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเนาะตรงนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิดนะเดี๋ยวผมจะลองอ่านเนื้อข่าวให้ฟังนะครับผมเนาะก็ค่อยๆฟังไปทีละขั้นเลยนะครับผมเนาะโอเคก็เริ่มเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสื่อด้านการเงินชื่อดังระดับโลกนะครับผมก็ คือบูมเบิร์กนะครับบูมเบิร์กนะครับก็ได้ตีข่าวปลอมจนทำให้ราคานะครับบิตคอยน์นะครับลงมานะครับ เหลือนะครับประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะแต่จริงๆแล้วลงมาประมาณเหลือประมาณ สี่หมื่น นะครับผมเนาะนะครับ จากข่าวนะครับผมธนาคารกลางจีน กล่าวว่านะครับธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ currency ทั้งหมดนั้นผิดกฎหมายนะครับโดยระบุ แหล่งที่มาของข่าวอย่างชัดเจนนะอันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับที่ร่วงลงมาเนาะเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงที่แล้วนะซึ่งร่วงหนักมากนะครับผมหลังจากที่ข่าวของบูมเบิร์กได้ออกไปนะครับผมเนาะโอเคเรามาต่อกันนิดนึงนะครับการรายงานข่าวดังกล่าวนะครับก็ทำให้ธนาคารจีนนะนะครับเป็นการบอกจุดยืนนะครับผมซึ่งซึ่ง ข่าวตรงเนี้ยแล้วก็การบอกจุดยืนของจีนเนี่ยซึ่งมันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันจริงๆนะครับผมเพราะว่าเขาได้บอกไว้ว่าการจีนนะครับเขาได้บอกไว้ว่านะครับ เขาเนี่ยได้เล่าถึงจุดยืนของเขาเมื่อวันที่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ถือเป็นข่าวใหม่แต่อย่างใดเนาะนะครับผมแล้วก็โดยวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะ พี บี โอ ซี นะครับหรือธนาคารกลางของจีนนั่นเองนะได้กล่าวว่ากิจกรรมทางธุรกิจธุรกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับ cryptocurrency นะเป็นเหมือนกิจกรรมที่แบบว่าเป็นเงินผิดกฎหมายนะครับผมซึ่ง เป็นการขายโทเค็นหรือว่าแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลอย่างผิดกฎหมาย ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตของรัฐบาลนั่นเองนะคือจะเป็นการเบียดเบียนเงินสกุลของประเทศนะครับผมซึ่งไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้เนาะเขาได้กล่าวไว้นะครับผมเนาะแล้วก็เขาก็บอกว่าตรงเนี้ยที่เขาคิดไว้นะครับเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนาะก็จะเป็นจุดยืนของประเทศประเทศจีนนะที่ผ่านมาแล้ว ห้า ปีนะครับผมเนาะแล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะยกเว้นผู้คนภายในประเทศจะได้รับการช่วยเหลือจากบริษัทในต่างประเทศนะครับที่ให้บริการ cryptocurrency แก่ชาวจีนนะนะครับผมก็ตรงนี้ก็ชัดเจนของเขาเลยนะครับผมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผม พี บี โอ ซี นะครับพิมพ์เงินเกือบนะครับอันนี้ก็หนึ่งร้อยพันล้าน อันนี้เขาอาจจะพิมพ์มาผิดนะในสัปดาห์นี้นะครับผมเนาะการพิมพ์เงินของเขานะครับทั้งหมดนะครับเขาก็จะ เหมือนกับว่าทำมาเบี่ยงเบนเนาะเพื่อเพื่อให้แบบว่ามีความสนใจในการ ในเงินหยวนมากขึ้นนะครับผมเนาะซึ่งจะเหมือนกับว่าไม่ให้ไปไม่ให้ประชาชนนะไปลงทุนกับบิตคอยน์มากเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ ส่งผลให้นะครับบูมเบิร์กเนี่ยเขา เหมือนกับว่าบิดเบือนคำพูดนิดนึงนะทำให้เข้าใจผิดกันไปทั้งประเทศอะไรประมาณนี้เนาะมันก็เลยเป็นเหตุทำให้เหรียญนะครับผมของ cryptocurrency ร่วงมาอย่างหนักเลยนะเมื่อ สามถึงสี่ ชั่วโมงที่แล้วเนาะนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผม พี บี โอ ซี ก็ ยังยืนหยัดอยู่คำเดิมนะว่าเป็นผิดกฎหมายเนาะแล้วก็คือ เหมือนกับมีการ ซื้อขายคริปโตอย่างเงี้ยมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่ก็จะมีการพิมพ์เงิน มาเป็นจุดเริ่มต้นสถานการณ์ทั้งหมดเนื่องจากตลาด สังหาริมทรัพย์ในประเทศจีนกำลัง มีปัญหาอย่างหนักหน่วงเนาะซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกับมีผลหลายๆด้านนะครับผมเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรธุรกิจของเขานะไม่ว่าจะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ที่จะหนักไปก็คือหนักไปทางอสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะว่าเงินทุนส่วนใหญ่หรือว่าเงินในประเทศเนี่ยเอาไปลงบิตคอยน์หมดนะครับซึ่ง เงินเงินทั้งหมดเขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะตีความหรือว่าสรุปรวมกันมาแล้วว่าเงินภายในประเทศเนี่ยมันจะน้อยกว่าพวกที่เอาไปลงบิตคอยน์อะไรประมาณนี้เนาะนะครับก็งบขาดดุลอะไรเขาอาจจะน้อยลงอะไรประมาณนี้เนาะเท่าที่ผม ได้ยินมานะครับผมเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยนะสรุปก็จะเป็นข่าวปลอมนะครับซึ่งข่าวตัวนี้ก็จะเป็นเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะมูมเบิร์กเอาอาจจะแบบ เอาขึ้นมาปั่นนิดนึงอะไรประมาณนี้นะเท่าที่ผม <laughs> เท่าที่ผมเข้าใจนะครับผมเนาะก็อย่าเชื่อผมมากนะครับอันนี้ก็ได้แค่ นำเสนอแล้วก็ แนะแนวนิดนึงนะอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็ สามารถกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปได้นะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็